ใช่ไหม อ่าขนมครกอยู่ในเบ้าแล้วนะ ทีเนี้ยสิ่งที่ต้องทำสามอย่างเลย ต้องทำนะ ไม่ใช่ขนมครกอยู่ในเบ้าแล้วปล่อยทำเลยไม่ได้ ต้องดูสามอย่างนี้นะหนึ่ง คอย เปิดไฟเอ้ยเปิดฝา เปิดฝาทุกห้านาที เปิดทีนึง เปิดแล้วก็แค่นี้พอปุ๊บเปิดแล้วก็ปิด เปิดทำไม เปิดเพื่อที่จะระบายไอความร้อนของครกออกมา ถ้าไม่เปิด ปล่อยไว้นานเนี่ยครกมันจะฟู บางครั้งมันจะฟูทะลักมันเปิดแค่ห้านาที เปิดทีนึง อย่าเปิดบ่อย อย่าเปิดนาน ถ้าเปิดบ่อยเปิดนาน ขนมครกน่าจะแห้งๆด้านๆนะห้านาทีเปิดทีนึง อ่า แล้วสิ่งที่สองคืออะไร ก็คือดูไฟ ดูไฟว่าไฟเป็นยังไง ไฟอ่อนไปไหม ไฟแรงไปไหม ไฟดับหรือเปล่าหรือเปล่า คอยดูไฟด้วย ถ้าเห็นว่าไฟแรงเกินไปปุ๊บ เราก็เบาไฟลงมา ถ้าเห็นว่าไฟอ่อนเกินไปปุ๊บสุกช้า ก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่คือสิ่งที่สองต้องดูนะ และสิ่งที่สามต้องดูอย่างหนึ่งคืออะไร ก็คือคอยหมุนเบ้า ต้องคอยหมุนเบ้านะ ถ้าขนมครกที่อยู่ในเบ้าเนี่ยเราไม่คอยหมุน ขนมครกมันจะสุกไม่สม่ำเสมอ ขนมครกสุกไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันเกิดได้หลายอย่าง เกิดจากความหนาความบางแป้งไม่เท่ากับไม่เท่ากัน หรืออาจจะเกิดจาก ไฟที่ ไม่เสมอกัน สูงต่ำไม่เท่ากัน ลมพัดอะไรก็แล้วแต่ จะทำขนมครกสุกไม่เสมอ เราต้องคอยหมุนบ่อยๆ คอยหมุนเรื่อยๆ หมุน หมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้ต้องคอยหมุน ขนมครกได้สุกเสมอ เนี่ย